สวัสดีค่ะ คุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ที่กำลังติดตาม คุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ และเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นั่นคือเรื่องของการหาความสุขจากทางสายกลาง โดยใช้หลักธรรมที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา เป็นเครื่องนำทางค่ะ จำได้ไหมคะ ในแต่ละวันของชีวิตแม่สายสตรอง เราต้องรับบทบาทมากมายหลายอย่าง ทั้งบทบาทของแม่ บทบาทของคนทำงาน บทบาทของการดูแลบ้าน และบทบาทของการดูแลตัวเอง บางครั้งเราก็พยายามทำทุกอย่างให้สุดโต่งจนเกินไปใช่ไหมคะ เช่น การทำงานหนัก หามรุ่งหามค่ำจนไม่มีเวลาพักผ่อน การทุ่มเทให้กับการดูแลลูกในทุกรายละเอียด จนลืมที่จะดูแลจิตใจของตัวเอง หรือบางครั้ง เราก็เข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่การกิน การใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งการเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ การใช้ชีวิตแบบสุดโต่งแบบนี้ทำให้เราเหนื่อยล้าทั้งกายและใจได้อย่างรวดเร็วค่ะ มันเหมือนกับการที่เราเดินอยู่บนเชือกที่ตึงเปรียะ ถ้าเราก้าวพลาดเพียงนิดเดียว เราก็อาจจะร่วงหล่นลงมาได้ และบางครั้ง การที่เราพยายามจะวิ่งบนเชือกเส้นนั้นให้เร็วที่สุด ก็ยิ่งทำให้เราเสียหลักและเหนื่อยล้ามากขึ้นไปอีก ความสุขที่แท้จริง จึงกลายเป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม เพราะจิตใจของเราไม่มีเวลาที่จะรับรู้ถึงความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัวเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่จิตใจฉันรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียมากๆ ฉันได้ทบทวนตัวเองว่าทำไมชีวิตของฉันถึงรู้สึกหนักอึ้งขนาดนี้ ทั้งๆที่ฉันก็พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว จนในที่สุด ฉันก็ได้พบคำตอบว่า ชีวิตของฉันกำลังขาดสมดุลค่ะ ฉันกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ตึงเกินไป ไม่ได้มีพื้นที่ให้จิตใจได้ผ่อนคลาย ไม่ได้มีเวลาให้ร่างกายได้พักผ่อน การที่เราจะหาความสุขที่ยั่งยืนได้นั้น เราต้องรู้จักที่จะเดินบน ทางสายกลางค่ะ ทางสายกลางไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องทำอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่จริงจัง ไม่รับผิดชอบนะคะ แต่มันคือการที่เราใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล ไม่ตึงจนเกินไป และไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ เป็นการที่เรามองเห็นความพอดีในทุกๆด้านของชีวิต และเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา การใช้ชีวิตที่ขาดสมดุลเป็นสาเหตุหลักของความเหนื่อยล้าและความทุกข์ในชีวิตของเราค่ะ และ มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง คือหลักธรรมที่จะช่วยนำทางให้เราสามารถใช้ชีวิต ได้อย่างสมดุลและมีความสุขได้อย่างยั่งยืน โดยเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ถึงความเหนื่อยล้าที่เรากำลังเผชิญอยู่ และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตค่ะ
เรามาเริ่มกันที่หลักการแรกของมัชฌิมาปฏิปทา นั่นก็คือการไม่ตึงจนเกินไปค่ะ ความตึงในที่นี้คือการที่เราเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป คาดหวังในความสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องบ้าน หรือแม้แต่เรื่องของการเป็นแม่ค่ะ ในฐานะแม่สายสตรอง เราทุกคนล้วนอยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ เราอยากจะทำงานให้ดีที่สุด อยากจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด อยากจะดูแลบ้านให้สะอาดที่สุด ราวกับไม่มีฝุ่นเกาะเลย แต่การที่เราพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบตลอดเวลา มันทำให้เรากดดันตัวเองอย่างแสนสาหัส และบางครั้งก็ทำให้เราต้องแบกรับภาระที่หนักเกินกว่าที่ตัวเราจะแบกรับไหวค่ะ ความเหนื่อยล้าสะสม จนบางทีก็รู้สึกท้อแท้ และหมดกำลังใจ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันพยายามจะทำให้บ้านสะอาดเอี่ยมอ่องตลอดเวลาค่ะ ทุกครั้งที่ไผ่ลูกชายของฉันเล่นของเล่น แล้วทำมันกระจัดกระจายไปทั่วห้อง หรือทำน้ำหกเลอะเทอะ ฉันก็รู้สึกหงุดหงิดและเหนื่อยใจมากๆเลยค่ะ เพราะฉันต้องคอยตามเก็บ และจัดทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางอยู่ตลอดเวลา จนบางครั้งก็เผลอพูดจาเสียงดังใส่ลูกโดยไม่ตั้งใจ ความรู้สึกผิดนั้นตามมาในภายหลังเสมอ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปค่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถทำทุกอย่างได้อย่างไร้ที่ติ การที่เราได้ทำสิ่งต่างๆ อย่างเต็มที่แล้ว และยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยนะคะ บางครั้งการปล่อยให้ห้องรกบ้าง การปล่อยให้มีจานกองอยู่ในอ่างบ้าง หรือการปล่อยให้ลูกได้เล่นสนุกจนบ้านเลอะเทอะบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเลยค่ะ การที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังในความสมบูรณ์แบบ มันเหมือนกับการที่เราได้ถอดรองเท้าที่คับแน่นออก แล้วเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าที่นุ่มสบายค่ะ การที่เราได้ปล่อยให้ตัวเองได้พักบ้าง ได้ผ่อนคลายบ้าง ได้ยิ้มไปกับความไม่เป็นระเบียบเล็กๆ น้อยๆ ของลูก นั่นแหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากใจที่ผ่อนคลายค่ะ การไม่ตึงจนเกินไป คือการที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังในความสมบูรณ์แบบ จงยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในชีวิตบ้าง ให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และผ่อนคลายมากขึ้น มีพื้นที่ให้จิตใจได้หายใจ และมีรอยยิ้มที่แท้จริงอยู่กับเราเสมอค่ะ
เรามาต่อกันที่หลักการที่ 2 ของมัชฌิมาปฏิปทา นั่นก็คือการไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ ความหย่อนในที่นี้คือการที่เราปล่อยปละละเลยตัวเอง หรือหน้าที่ของเราไปจนขาดความรับผิดชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในบ้าน หน้าที่ในการทำงาน หรือแม้แต่หน้าที่ในการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ ในฐานะแม่สายสตรอง เราต้องมีหน้าที่ที่สำคัญมากมายใช่ไหมคะ ทั้งหน้าที่ของแม่ที่ต้องดูแลลูก หน้าที่ของคนทำงานที่ต้องสร้างรายได้ และหน้าที่ในการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพแข็งแรง หากเราปล่อยให้ตัวเองหย่อนยานจนเกินไป ไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่สำคัญเหล่านั้น ชีวิตของเราก็อาจจะขาดความมั่นคง และไม่มีความสุขได้ค่ะ มันเหมือนกับการที่เราปล่อยให้บ้านพังทลายลง เพราะเราไม่ยอมดูแลรักษา หรือปล่อยให้ต้นไม้เหี่ยวเฉา เพราะเราไม่ยอมรดน้ำเลยค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองทำงานโดยไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอน ไม่ส่งงานตามที่รับปากไว้ หรือปล่อยให้การดูแลลูกเป็นไปตามยถากรรม ไม่สอน ไม่ดูแลอย่างใกล้ชิด หรือปล่อยให้ตัวเองกินอยู่อย่างตามใจปาก ไม่ดูแลสุขภาพ ปล่อยให้ร่างกายอ่อนแอ สิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลเสียต่อตัวเราเองและคนที่เรารักในระยะยาวได้ค่ะ ชีวิตก็จะไม่มีระเบียบแบบแผน และอาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆ มากมาย วันหนึ่งฉันเคยรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆจากการทำงานค่ะ แล้วก็อยากที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่โดยไม่ทำอะไรเลย อยากจะทิ้งทุกอย่างไว้แล้วนอนหลับไปทั้งวัน แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่าการที่เรามีวินัยและความรับผิดชอบในหน้าที่ของเรานั้น คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ การมีวินัยไม่ได้แปลว่าเราต้องกดดันตัวเองเสมอไปนะคะ แต่มันคือการที่เราได้กำหนดขอบเขต และเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเอง เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีทิศทาง ฉันเริ่มจากการวางแผนในแต่ละวันอย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ กำหนดเวลาทำงาน กำหนดเวลาดูแลลูก กำหนดเวลาพักผ่อน และพยายามทำตามแผนที่วางไว้ให้ได้มากที่สุด แม้บางครั้งจะทำไม่ได้สมบูรณ์ 100%แต่ฉันก็พยายามที่จะทำมันอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุดคือการที่เรามีความรับผิดชอบต่อคำพูด และการกระทำของตัวเองค่ะ การที่เรายอมรับผิดเมื่อทำพลาด และแก้ไขมันทันที มันคือการสร้างวินัยและความรับผิดชอบให้กับตัวเองค่ะ การไม่หย่อนจนเกินไปคือการที่เราสร้างความรับผิดชอบ และวินัยในทุกหน้าที่ของเราค่ะ จงมีวินัยในการใช้ชีวิต และมีความรับผิดชอบในทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม แล้วคุณจะพบว่าความมั่นคงที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายใน จากการที่เราได้ควบคุมตัวเอง และเป็นนายของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริงค่ะ
เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆสำหรับแม่สายสตรองอย่างเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องแบกรับภาระหน้าที่มากมายทั้งในบ้านและนอกบ้าน หลายครั้งที่เรามักจะทุ่มเทให้กับงานจนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือบางครั้งก็ทุ่มเทให้กับการดูแลลูกจนลืมที่จะดูแลตัวเอง หรือแม้กระทั่งการดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การใช้ชีวิตแบบสุดโต่งแบบนี้ทำให้เราเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ และบางครั้งก็ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะมีความสุขกับช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตไปค่ะ การที่เราจะมีความสุขอย่างยั่งยืนได้นั้น เราต้องรู้จักที่จะแบ่งเวลาให้กับทั้งสองสิ่งนี้อย่างสมดุลค่ะ นั่นคือการสร้าง work-life balance ที่เหมาะสมกับชีวิตของเราเองค่ะ ซึ่งสมดุลของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่เป็นการที่เราได้สำรวจตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการ และอะไรคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวัน ฉันเริ่มจากการวางแผนในแต่ละวันอย่างชัดเจนค่ะ กำหนดเวลาทำงานในแต่ละวันให้แน่นอน และพยายามไม่นำงานกลับมาทำที่บ้านนอกเวลาทำการ หากไม่จำเป็นจริง ๆ และในช่วงเวลาที่ฉันอยู่กับลูก ฉันก็จะตั้งใจอยู่กับเขาอย่างเต็มที่ ไม่คิดเรื่องงาน ไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ไม่วอกแวกไปกับสิ่งอื่น นั่นคือการสร้างเวลาที่มีคุณภาพให้กับลูกค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ การหาเวลาเล็กๆ น้อยๆ ให้กับตัวเองในแต่ละวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการได้นั่งจิบกาแฟร้อนๆ ในตอนเช้าตรู่ก่อนที่ทุกคนจะตื่น การได้อ่านหนังสือเล่มโปรดสัก 10-15 นาทีก่อนนอน การได้ฟังเพลงเบาๆ ในขณะที่ทำงานบ้าน หรือแม้แต่การได้นั่งเงียบๆ มองออกไปนอกหน้าต่างสักครู่ สิ่งเหล่านี้คือการที่เราได้ชาร์จพลังให้กับตัวเอง ได้เติมเต็มจิตใจที่เหนื่อยล้า และเมื่อเรามีพลังงานที่เต็มเปี่ยม เราก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขค่ะ
การสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิต คือการที่เราได้ให้เวลากับทั้งสองสิ่งนี้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ จงหาเวลาให้กับตัวเองในแต่ละวัน และเติมพลังให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณมีพลังงานที่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป และสามารถมอบเวลาที่มีคุณภาพ ให้กับคนที่คุณรักได้อย่างเต็มที่
ในตอนนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างการดูแลลูกกับการดูแลตัวเองค่ะ หลายครั้งที่แม่สายสตรองอย่างเรา มักจะคิดว่าการดูแลลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต และเราพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อลูก โดยบางครั้งก็ลืมที่จะดูแลตัวเองไปเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้ว การที่เราจะดูแลลูกให้ดีที่สุดได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนค่ะ เพราะคุณแม่ที่สุขภาพดี ทั้งกายและใจ จะสามารถดูแลลูกได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขกว่าคุณแม่ที่เหนื่อยล้าและอ่อนเพลียค่ะ การที่เราดูแลตัวเองให้ดี ไม่ได้หมายถึงการที่เราเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการที่เราได้เติมพลังให้กับตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะได้มีพลังงานที่จะส่งต่อให้กับลูกของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ถ้าแบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเราหมดลง เราก็จะไม่สามารถใช้งานมันได้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าแบตเตอรี่ในตัวของเราหมดลง เราก็จะไม่สามารถดูแลลูกได้อย่างเต็มที่ ไม่สามารถยิ้มให้เขาได้อย่างสดใส หรือแม้แต่ไม่มีแรงที่จะเล่นกับเขาเลยค่ะ ดังนั้น การที่เราได้หาเวลาให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ การได้ออกไปเจอเพื่อน การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เช่น การอ่านหนังสือ การฟังเพลง การดูหนัง หรือการได้ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด สิ่งเหล่านี้คือการที่เราได้เติมพลังให้กับตัวเองค่ะ วันหนึ่ง ฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ จากการทำงานและดูแลบ้านค่ะ แต่แล้วฉันก็ตัดสินใจที่จะขอให้พี่สาวมาช่วยดูแลไผ่ให้สัก2-3 ชั่วโมง เพื่อที่ฉันจะได้ไปนวดผ่อนคลาย หรือไปเดินเล่นในสวนสาธารณะคนเดียวค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกผิดเล็กน้อยนะคะ ที่ต้องทิ้งลูกไว้ แต่เมื่อฉันกลับมาบ้าน หลังจากที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว ฉันรู้สึกสดชื่น และมีพลังงานกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งค่ะ ฉันสามารถยิ้มให้ลูกได้อย่างสดใส และมีแรงที่จะเล่นกับเขาได้อย่างเต็มที่ ไผ่เองก็ดูมีความสุขมากขึ้น เมื่อเห็นแม่ของเขายิ้มได้ การดูแลตัวเองคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตค่ะ จงให้เวลากับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน การผ่อนคลาย หรือการทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วคุณจะพบว่าเมื่อคุณมีความสุขและเต็มอิ่มจากข้างใน คุณก็จะสามารถส่งต่อพลังบวกเหล่านั้น ไปสู่ลูกของคุณได้อย่างเต็มที่ และลูกก็จะรักและผูกพันกับคุณมากขึ้นด้วยค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของ ทางสายกลางเพื่อความสุขกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ และฝึกปฏิบัติในเรื่องของ มัชฌิมาปฏิปทา ทั้งการไม่ตึงจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไป การสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิต และการดูแลลูกกับการดูแลตัวเอง ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า ทางสายกลางนั้น คือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนได้อย่างไรค่ะ การเดินบนทางสายกลาง ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องทำอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่จริงจัง หรือว่าไม่เต็มที่นะคะ แต่มันคือการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล มีความพอดี และมีความเข้าใจในตัวเอง และสิ่งรอบข้างค่ะ เมื่อเราสามารถเดินบนทางสายกลางได้ เราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงความเหนื่อยล้า ความเครียด และความทุกข์ที่เกิดจากการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งได้ค่ะ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่เรามีทุกอย่างที่เราต้องการ หรือว่าการที่เราต้องวิ่งตามหาความสุขจากสิ่งภายนอกเสมอไปค่ะ แต่คือการที่เราสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิต มีความสุขกับปัจจุบันขณะ และสามารถมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราค่ะ และทางสายกลางนี่แหละค่ะ คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นความสุขเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน ชีวิตของแม่สายสตรองอาจจะไม่ได้ง่ายเสมอไปค่ะ แต่เมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะเดินบนทางสายกลาง ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ดูแลตัวเอง และสร้างสมดุลให้กับชีวิตของเรา เราก็จะพบว่าทุกย่างก้าวที่เราเดินไปนั้น เต็มไปด้วยความหมาย และทุกวันของเราจะเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงค่ะ ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจที่สงบและสมดุลของเราเอง บทสรุปสุดท้าย มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง คือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนค่ะ จงเชื่อมั่นในพลังของความสมดุล และนำหลักธรรมนี้ไปปรับใช้ในทุกย่างก้าวของชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอความท้าทายใด ๆ ก็ตาม ขอให้คุณจดจำไว้เสมอว่า คุณสามารถเลือกที่จะเดินบนทางสายกลางได้ เพื่อให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข สงบ และมั่นคงได้อย่างแท้จริงค่ะ